สวัสดีครับข่าวสั้นจังวะวันนี้ถือว่ามาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้เป็นงานจับมือของ BNK และ CGM ด้วยครับ แต่ทางวง CGM48 ได้ประกาศซิงเกิลที่ 6 ออกมาแล้วนะครับ โดยมี เพลงหลัก นะครับในซิงเกิลที่ 6 มีชื่อว่า Sansei Kawaii มี member ที่ติดเพลงนี้ทั้งหมด 16 คนได้แก่ มามิง ฟอร์จูน เหมย สิตา ออม แชมพู ไข่หวาน ลูกเกด แองเจิลคณิง จิงจิง พัน แล้วก็มี2 member ที่เข้ามาติดเพลงหลักเพลงแรกครับ นั่นก็คือน้องนานากับน้องทูแพม และ center เพลงนี้มีทั้งหมด 2 คนครับ ได้แก่ น้องพิมพ์และน้องนีนี่ครับ และยังไม่พอ ยังมีประกาศเพลงรองอีกหนึ่งเพลง ซึ่งเพลงนั้นมีชื่อว่าขออนุญาตเป็นอ่านเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอครับ โดยเอา member ที่ติดเพลง Sansei Kawaii เนี่ยทั้งหมดเอามาอยู่ในเพลงนี้ด้วยกันครับ และ center ในเพลงนี้นั่นก็คือน้องสิตาครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ติดเซมบัสึทั้งสองเพลงด้วยนะครับ และทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ หรืออยากแสดงความยินดีกับน้องๆคนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ